งานนี้แฟนๆ ต้องเตรียมต่อมความฟินกันให้พร้อม เพราะคู่จิ้นในตำนานอย่างวิน ธาวินและขวัญ อุษามณีได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังห่างหายจากการเล่นละครคู่กันไปนานกว่า หก ปี โดยผู้กำกับฝีมือดีอย่างพี่โต้งไกรยุทธกิ่งภากร จากค่ายปรากฏการณ์ดี ได้ดึงตัวคู่จิ้นคู่นี้มาเจอกันในละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรัก ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ผู้กำกับของเราได้เพิ่มความดราม่าเข้าไป เพื่อให้ละครเข้มข้นมากยิ่งขึ้น รับรองว่าแฟนๆ จะได้รับชมกันแบบเต็มอิ่มและครบรสอย่างแน่นอนค่ะ
ทุกคนมาดูแลแล้วก็มีอ่ามุมมองของ ของนิชรันครับ แต่ก็ยังบอกไม่ได้เพราะมันเป็นความลับของเรื่องอ่าเพราะเรื่องนี้ความลับเยอะมากครับ
มาถึงทางด้านคู่พระนางของเราเรียกได้ว่าคู่นี้เขาสนิทสนมกันมานาน จนในส่วนของการถ่ายทำฉากที่เป็น comedy นั้นไม่ยากสำหรับทั้งคู่เลยนะคะ เพราะเมื่อถึงฉากที่เป็นดราม่าก็จะเห็นได้ว่าทุกตัวละครทำได้เป็นอย่างดี ทั้งตั้งใจและมีสมาธิกันแบบสุดๆ ส่วนพระนางของเราจะรับบทไหนในเรื่องนี้ และบทจะเป็นยังไง ยากง่ายแค่ไหนไปฟังจากทั้งคู่กันเลยค่ะ
เรื่องคู่วุ่นลุ้นแผ่นรักนะครับวินรับบทเป็นศิลาครับ character ก็เหมือนชื่อเลยครับเป็นศิลาไม่ค่อยแสดงออกเป็นอารมณ์แบบว่าเอ่อแบบ เอ่อ
เก็บไว้ข้างใน
ใช่เรียบแบบเรียบง่ายมาถึงก็คือแบบจัดเรียบร้อยสมมติคนแบบคนอื่นไปถึงนับถึงได้แค่สามสี่นี่ไปถึงสิบละคือเหมือนกับว่า
เป็นคนเหมือนมีระเบียบมีระเบียบแบบแผน
ใช่ แล้วก็วางแผนมาอย่างดีพูดอะไรนี่คือแบบว่าเฉียบขาดอะไรเงี้ยครับแต่จนกระทั่งมาเจอนางเอกนี่แหละที่แบบทำให้หลุด character นิดนึงก็คือแบบว่ามีเอ่อมีแบบน่ารักน่ารักบ้างแล้วก็มีมียิ้มแย้มกันกับนางเอกเป็นส่วนใหญ่ครับแต่กับคนอื่นนี่ค่อนข้างจะเรียบเรียบเฉยๆ
เล่นเป็นสอง part นะ part แรกก็จะเป็นเอ่อตัวขอจันขอจันเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนมีปมตอนเด็กๆอะค่ะซึ่งเราแอบรักกับน้องชายของพี่วินแต่ว่าถูกเขาปฏิเสธมาแล้วก็ทำให้เราเจ็บช้ำใช้คำพูดทำร้ายจิตใจเราอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นบอกว่าฉันจะไปเมืองนอกฉันจะทำตัวเองให้สวยให้ได้พอสวยเสร็จเรากลับมาแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาแก้แค้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้
ครับ
เอ่อมาเจอกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาขึ้นมาซึ่งเราก็กลับมาสู่จุดเดิมมาอยู่ในบ้านที่เราเคย อาศัยอยู่บ้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเป็น comedy เยอะตรงช่วงกลางก็จะมีดราม่านิดหน่อยแต่มันก็จะมีดราม่าผสม comedy นะ
ใช่ค่ะ
ครับของขวัญก็ chill นี่เพราะว่าใช่ไหมคือเหมือนเขาเป็นอารมณ์แบบมา
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่วินมากกว่า
ให้กำลังใจแล้วก็มีแต่มี part ทะเลาะกันด้วยวันนี้ที่แบบว่าหลังเราทะเลาะกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับของของวินก็มียากบ้างที่เอ่อเราก็มีดราม่ากับน้องด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีดราม่ากับคณะด้วยครับวันนี้ครับ
ก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะคู่วุ่นลุ้นแผนรักของเราค่ะคือมีครบทุกรสจริงๆดูละครเรื่องเราอิ่มเอมเลยค่ะไม่ต้องไปขวนขวายอารมณ์ไหนแล้วเนอะเราให้คำตอบคุณผู้ชมทุกรสค่ะ
คันชิต แกมองพวกเราในแง่ร้ายเกินไป
แง่ร้ายงั้นเหรอ หรือว่าฉันต้องมองพวกแกในแง่ดีที่ทำให้น้องฉันต้องเจ็บแบบนี้
ใจเย็นๆก่อนสิ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้รุนแรงขึ้นหรอก
ทำไมฉันต้องเชื่อพวกแกด้วยวะ ในเมื่อพวกแกพยายามจะฆ่าน้องฉันเหมือนที่ฆ่าพ่อฉัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย
เมื่อไหร่แกจะเลิกแก้ตัวสักทีให้ศิลา
เรียกได้ว่าสมการรอคอยของแฟนๆกันเลยค่ะสำหรับการกลับมาของคู่จิ้นวินขวัญคู่จิ้นในตำนานของทางช่องเจ็ดสี รับรองเลยค่ะว่าละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรัก จะมาเขย่าต่อมความฟินให้แฟนๆได้จิ้นกันกระจายอีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน